คู่ที่มีการถ่ายทอดสดนะครับทางฟรีทีวีนั้นดูฟรีและครบทุกแมตช์ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาก็ไปเจรจาแหละกับฟีฟ่าเขาก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เรื่องฟุตบอลโลกนะครับตกลงราคากันที่ 33 ล้านเหรียญนะครับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราก็ที่ 1 ดอลลาร์ต่อ 36 บาทคิดเทียบตรงนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้านบาทบวกภาษีอีกต่างๆก็เป็นรวมแล้วเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 1,400 ล้านบาทหลายคนก็สงสัยว่าเงินตรงนี้นะครับเอาไปลงทุนซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก เพื่อให้ คนไทยนะครับได้มาดูบอลโลกกันฟรีเนี่ยนะหลายคนเอ๊ะแล้วคนที่ไม่ดูล่ะอะไรต่างๆก็ต้องบอกอย่างนี้นะท่านผู้ชมครับฟุตบอลโลกเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติเลยนะก็ใช้คำนั้นคือคนทั่วโลกดูหมด แล้วก็ดูมากที่สุดแล้วเขาเช็คเรตติ้งมาแล้วเพราะฉะนั้นพอเขาถ่ายครับท่านผู้ชมแต่ช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยพอมีการถ่ายทอดสดคนก็จะต้องไปนั่งดูนั่งเชียร์ตามร้านอาหารร้านค้าซึ่งไม่มีลิขสิทธิ์แล้วเพราะว่าทางการกีฬาเขาซื้อไปเงี้ยก็จะได้เปิดนะในร้านค้าในร้านอาหารต่างๆกระตุ้นเศรษฐกิจการจับจ่ายคึกคัก 1,200 ล้านที่ยังไม่บวกภาษีต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมกสทช.เข้าใจดีให้มาก่อน600 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีภาคเอกชนนะตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะเผยออกมาแล้วล่ะก็มี True ไทยเบฟนะครับแล้วก็ปตท.บวกกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติภายใต้การนำของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไงคนไทยก็ต้องได้ดูฟรีนัดเปิดเนี่ยพลาดไม่ได้ได้ดูแล้วนะครับนัดเปิดสนามจะเตะกันวันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายนเวลา 5 ทุ่มนะครับเป็นการเจอกันนะฮะระหว่างเจ้าภาพกาตาร์นะครับเจอกับเอกวาดอร์ที่สนามอัลบายสเตเดียมที่สำคัญมาเตะกันช่วงหน้าหนาวนะฮะก็จะแตกต่างจากคือลีกในยุโรปยังไม่จบอะแต่ต้องพักก่อนมาเตะฟุตบอลโลกกันและฟุตบอลโลกหนนี้ในช่วงรอบแรกเนี่ยวันนึงจะเตะ 4 คู่ตั้งแต่ 20 พฤศจิกายนจนถึงนัดชิง 18 ธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นฟุตบอลโลกเตะกัน 1 เดือนเต็มกลุ่ม A นะครับก็จะเจ้าภาพนะกาตาร์แล้วก็เอกวาดอร์เซเนกัลแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับอัศวินสีส้มฮอลแลนด์กลุ่มต่อมาครับกลุ่ม B นะครับสิงโตคำรามอังกฤษนะครับอิหร่านครับตัวแทนจากเอเชียอเมริกาแล้วก็เวลส์นะครับเวลส์ของแกเรตเบลส่วนอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่คนไทยนี่เชียร์เป็นอันดับต้นๆเลยนะก็มาดูว่าอังกฤษรอบนี้จะนะครับสร้างประวัติศาสตร์ไปได้ลึกแค่ไหนล่ะว่างั้นเถอะกลุ่มต่อมาครับกลุ่ม C อาร์เจนตินาครับของเมสซี่แล้วก็มีซาอุดิอาระเบียจากเอเชียนะครับเม็กซิโกแล้วก็โปแลนด์นะครับของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กลุ่ม D ครับฝรั่งเศสนะครับออสเตรเลียเดนมาร์กและตูนิเซียกลุ่มต่อมาครับกลุ่ม E นะครับกระทิงดุสเปนนะครับคอสตาริกาอินซิเล็กเยอรมันแล้วก็ทีมจากทวีปเอเชียคือญี่ปุ่น กลุ่มนี้ก็ถือว่าแหมเกือบจะเป็น group of death เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ต้องดูว่าญี่ปุ่นจะสอดแทรกไปได้แค่ไหนนะครับ เพราะว่าโอ้ทีมเต็งก็มีทั้งสเปนแล้วก็เยอรมนี กลุ่มต่อมาครับท่านผู้ชมครับ กลุ่ม F นี่ก็เบลเยียม แคนาดา โมร็อกโก แล้วก็โครเอเชีย แล้วก็อีกกลุ่มครับกลุ่ม G นี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่คนไทยเชียร์มากที่สุดนะแซมบ้าบราซิลครับ เซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็แคเมรูนนี่ก็คนไทยนี่เชียร์กันเยอะอยากให้บราซิลนะครับคว้าแชมป์อีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็กลุ่มต่อมาครับ กลุ่ม H โปรตุเกสนะครับของพี่โรนัลโดนะครับแล้วก็กาน่าอุรุกวัย แล้วก็เกาหลีใต้นี่ก็มาดูว่าโรนัลโดจะพาโปรตุเกสไปได้ไกลแค่ไหน กลับไปก็คงจะย้ายทีมจากแมนยูนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ 64 แมตช์ได้ดูกันเต็มอิ่มแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ต้องตั้งโปรแกรมให้ดีนะโดยเฉพาะรอบแรกๆโอ้โหวันละ 4 คู่ ใครดูครบ 64 นัดนี่ดูกันตาแฉะเลยครับอาจจะไม่ได้พักผ่อน เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะที่ภาครัฐเนี่ยเอาเงินพันกว่าล้านเนี่ยนะครับไปซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อคนไทย ดูฟรีคืนความสุข แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนี่นะครับท่านผู้ชมครับมาดูราคาตั๋วว่าถ้าเราไม่ได้ดูฟรีแต่อยากดูอยากจะเชียร์ทีมรักและต้องถึงขนาดนะครับนั่งเครื่องบินไปเชียร์ถึงกาตาร์เนี่ยนะครับนี่คือราคาตั๋วแบบ official ตามที่เขาซื้อกันอย่างถูกต้องนะไม่ใช่ตั๋วที่แบบตั๋วผีมาซื้อกันหน้าสนามไม่ใช่ดูเลยครับนัดเปิดสนามวันอาทิตย์เนี่ยถูกสุดประมาณ 1,700 บาทนี่เทียบเป็นเงินไทยแล้วนะครับราคาถูกสุดเนี่ยซื้อได้เฉพาะคนกาตาร์นะต้องซื้อในประเทศด้วยนะครับและแพงสุด 19,000 บาทคิดเป็นเงินไทยส่วนนัดชิงครับนี่นะครับถูกที่สุด 6,500 บาท ซื้อได้เฉพาะคนกาตาร์ซื้อในประเทศ แพงสุด 50,000 กว่าบาทนะครับ 50,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดตั๋วหมดแล้วต้องไปซื้อหน้าสนามอะไรต่างๆราคาจะทวีคูณ